ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัตนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันด้วยครับและก็วันนี้นะฮะก็คือวันสุดท้ายของการเปิดโหวตนะฮะประเภทขวัญใจมหาชนกันแล้วนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้โหวตก็อย่าลืมไปโหวตกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวสารในวงการบันเทิงรออยู่แล้วครับผมในช่วงของบันเทิงออนสเตจไปกันเลยครับ หลังจากที่แฟนเพจ Facebook รายหนึ่งครับอ้างว่าเบียร์ เดอะวอยซ์ นักร้องสาวนั้นได้ว่าจ้างให้ทำคดีฟ้องกับบุคคลที่ปล่อยคลิปหลุด ทั้งยังมีการพาดพิงไปถึงอดีตแฟนหนุ่มของเบียร์ เดอะวอยซ์ จนร้อนถึงท็อปเลซี่ล็อกซี่กับวาน้อย ที่ต้องออกมาโพสต์โต้ข่าวร้อนกัน ยิ่งโหมกระแสให้คนนั้นตามหาความจริงกันว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานนั้นนะครับน่าจะได้ผลสรุปกันกับเรื่องราวทั้งหมดนั่นเอง แต่ถ้าหากย้อนกลับไปนะฮะสำหรับประวัติและก็เส้นทางของเบียร์ เดอะวอยซ์นั้นนะครับเธอเกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม ปี 2538 และก็จบการศึกษามัธยมที่โรงเรียนราชินีบูรณะ ปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คณะนิเทศศาสตร์นั่นเองครับ เธอเป็นที่รู้จักจากการเข้าประกวดร้องเพลงในรายการ The Voice Thailand Season 3 และด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เธอนั้นถูกเลือกเข้าทีมของโค้ชโจอี้แม้สุดท้ายแล้วจะไปไม่ถึงฝั่งฝันก็ตาม แต่ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และความน่ารักสดใสทำให้เธอนั้นมีแฟนเพลงติดตามผลงานมาอย่างต่อเนื่องครับสำหรับเบียร์ เดอะวอยซ์ นั้นนะครับยังมีผลงานการถ่ายโฆษณาถ่ายแบบ และเคยชนะเลิศการประกวด Rocky Star Contest และก็มีผลงานเพลงรวมถึงผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง Slum Boy ซอยติดซีรีส์เรื่อง The Box กล่องหลอนซ่อนตายส่วนเส้นทางสายดนตรีของเธอนั้นนะครับ เธอได้เข้าแข่งขันรายการ The Voice Thailand Season 3 ในรอบ Behind Audition นั้น เธอเปิดตัวด้วยเพลง Back to December ที่เริ่มร้องเพลงไม่ถึง 30 วินาที ก็สร้างปรากฏการณ์โค้ชทั้ง 4 คนหันหน้ามาพร้อมกันเพื่อหาเธอ และชักชวนเธอเข้าร่วมทีมนั่นเองครับสำหรับปัจจุบันนั้นสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ ยังคงเป็นศิลปินที่มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง เธอเป็นศิลปินที่มีความสามารถและก็เสน่ห์ทำงานทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง ซึ่งเรียกได้ว่าชีวิตการทำงานในวงการดนตรีของเธอนั้น ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียว